Audio Jungle. Audio Jungle.
ครับผมสวัสดีครับผมแชมป์ KC Racing นะครับผมวันนี้ก็วันอาทิตย์วันสบายๆหน่อยดูการแต่งตัวก็สบายๆนะวันนี้ ก็มาเจอกับเจ้า Civic FC ครับผม ลูกค้าใส่โช้คเดิมอยู่ตอนนี้กินยางเละเทะเลย โช้คเสียแล้วแต่ลูกค้าไม่รู้อ่ะ ทีนี้ก็เลยมีให้ลูกค้าเลือกว่าลูกค้าชอบตัวไหนอะไรยังไงลูกค้าก็เลยสนใจที่จะใส่ Silver Max Prime ตัวนี้ครับผม Silver Max Prime ตัวนี้ก็ ผมเคยใส่ให้ลูกค้าไปหลายคันแล้วผมไปลอง feel มาเองด้วยอะไรลองขับลองนั่งหน้าลองขับ นั่งหลัง คือ ก็ประมาณว่า แน่นดี หนึบดี ไม่โคลงเคงแต่ว่าจะกระด้างน้อยกว่า Silver Max วันเยอะ อ่าตัวเนี้ย ค่อนข้างที่จะแบบว่าได้ feel ที่แบบว่าไม่กระแทกมากอ่ะ มาดูกันครับมีอะไรบ้างอ่ะอันนี้เป็นถ้วยหลัง ถ้วยตัวนี้ ก็ใส่กับสปริง ข้างหลัง ความสูงก็จะปรับระดับได้อ่าปรับความสูงต่ำตามที่ลูกค้าต้องการ ตัวหลังโช้คหลังก็เป็นสไลด์กระบอก ขึ้นลงเหมือนกัน อยู่ที่ลูกค้าชอบ อยากได้ feel แบบไหนได้แบบว่าหน้าหลังพอดีกันสูงเท่ากันหรือหลัง สูงกว่าหน้านิดนึงห้ามิลหนึ่งเซนเราจัดการให้ลูกค้าได้อยู่ที่ลูกค้าเลือกเอาแล้วกันเนาะ อ่ามาดูต้นหน้ากันต้นหน้าก็จะประมาณนี้สไลด์กระบอกเหมือนกัน ขึ้นลงสไลด์กระบอกความสูงต่ำปรับเอา ความหนืด อยู่ที่สามสิบสองระดับ ครับผม ความหนืดอยู่ที่สามสิบสองระดับก็หัวปรับก็จะดูนี่ ดู มีอะไรนิดนึง อ่า นี่อันนี้หัวปรับข้างหน้า หัวปรับข้างหน้าเป็นแบบนี้ จะล็อกไว้กับจะล็อกไว้กับหัวโช้คเลย จะล็อกไว้กับแกนโช้คตัวนี้เลย นี่ คือล็อกไว้เลย อ่าลูกค้าปรับไปเลยส่วนข้างหลังอ่ะนี่เป็น upside down เขาดีไซน์มาให้ลูกค้าปรับเองได้ง่ายนี่ก็คือปรับจากข้างหลังได้เลยข้างล่าง ปกติอ่ะมันจะอยู่ข้างบนซึ่ง เวลาปรับทีก็ต้องถอดเบ้าออกมาทีนึงแต่ตอนนี้เขาปรับมาไว้ตรงนี้ละ ปรับง่ายลูกค้าปรับเองได้ที่บ้าน ครับผมเดี๋ยวเราก็ ติดตั้งให้ลูกค้าเสร็จเราไปลองรถกัน เดี๋ยวรอให้ทีมช่างใส่ยางใส่โช้คเข้าไปในรถให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่า feel เป็นไง โอเคครับ
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and take
ก็ตอนนี้เราได้ใส่เจ้า strut Silver Prime ให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือการตั้งศูนย์แล้ว ทีเนี้ยอาจจะไม่ได้ไปลองรถ เพราะว่าลูกค้ารีบ ลูกค้ามีธุระด่วน ก็คือเราอาจจะไม่ได้ลองรถ แต่เรามีคลิปที่เราไปลองรถมาแล้ว เดี๋ยวผมให้ทีมงานเราแปะลิงก์ไว้ข้างบน แล้วก็ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ก็เข้าไปกดลิงก์ดูว่า feeling เป็นยังไง ใส่แล้วรู้สึกเปลี่ยนไหมจากโช้คเดิมโช้ค standard กับตัวนี้ อันไหนมันเจ๋งกว่ากันครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ร้าน KC Racing ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ขอลาตรีสวัสดิ์เพราะจะกลับไปนอนแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ
I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you want it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play. That's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace.